สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับนันฮาติดเบ็ด Channel นะครับ วันนี้ก็ มาลองมีดใหม่นะครับ มีดอ่า ตองเก้านะครับ ตองเก้าเบอร์สองนะครับ รุ่นดั้งเดิมนะครับ นี่ครับมีด มีดขนาดเล็กนะครับ พอดีจับพอดีมือเลยนะครับ ด้ามสั้นนะครับนี่ครับ พอดีกับมือนะครับจับ รู้สึกว่าจะเป็นร่องหกสิบนะครับ เพราะว่า ดูครับ สั่งหกห้าไปนะครับ แต่ว่า ร่องมันแคบมากเลยนะครับ หัวแม่มือเข้าเกือบไม่ได้นะครับร่อง ก็ แต่งเมื่อวานนะครับ ก็กรีดดีครับ กรีดง่ายนะครับ กรีดมือเดียวนะครับ มีดมันเล็กพอดีมือนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เปลี่ยนถ้วยใหม่ด้วยนะครับ ถ้วยมันเต็มนะครับก็เลย สองสองมีด สองมีด มีดที่สองนะครับมันจะ ล้นนะครับก็เลย เปลี่ยนถ้วยนะครับ ใส่ เบอร์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเข้าไปนะครับ ถ้วยนี้เป็น ถ้วย หนึ่งพัน ซีซีนะครับ ก็จะมี ปะปนคละกันไปนะครับ ก็จะมี หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งพัน ซีซีนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ สีเขียวนะครับ ถ้วย นี่ก็จะเป็นหน้ายางนะครับ ก็ กรีด บางทีก็ชักล่อง นะครับ บางทีก็ไม่ได้ชักล่องนะครับ ตามสไตล์นะครับ ก็ ใช้สายตา วัด นะครับ วัดระยะกะ ครับ ล่องหน้านะครับ อันนี้คือล่องหน้านะครับ ไม่ต้องกรีดลงลึกนะครับ ไม่ต้องชักล่องลึกนะครับ มันจะแตกนะครับ เปลือกจะแตกนะครับ เราก็เอาแค่ เปลือก ข้างนอกมัน ออกก็พอนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ กรีดมือเดียวนะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าใครอยาก กรีดมือเดียวนะครับ กรีดสองมือก็ดีนะครับ มือเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากถ่าย เอ่อ ถ่าย ถ่ายคลิปนะครับ ก็ สามารถ ฝึก มือเดียวก็ได้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร็วนะครับ ฝึกที่แรกต้องช้าๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ พอ พอรู้สึกว่าคล่อง คล่องแล้วก็ ให้เร่งฝีมือขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ตามสเต็ปนะครับ ครับ เปลี่ยนถ้วย เมื่อวานนี้ก็ขายไป ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ กิโลละยี่สิบเอ็ดบาท ยางเขาบอกว่าลง ลงมากๆ แต่ผมเห็นทางอื่น เขาก็ซื้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาทนะครับ แต่มุกดาหารซื้อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้แหละครับ ไม่เกินนี้นะครับ ครับ ก็จะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดึงออกมา ก็ ตัดนะครับ อันนี้มีดใหม่นะครับ ยังไม่คมนะครับ นะครับ หน้าก็จะขาวสะอาดนะครับ ถ้าใครถูมีดนะครับ มันจะเลอะนะครับ หน้าจะดำนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้หน้าดำก็ ยก เอ่อ ยกมีดขึ้นนะ ยกหางมีดขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่ำ เออ นี่นะครับ ใส่มานะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ด้ามมีดเขาต่ำลงนะครับ บางคนจะถูมาอย่างนี้นะครับ ถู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 มามันจะเลอะนะครับ ถ้ายางมันไหลเร็วนะครับ มันจะเลอะมีดนะครับ มันจะปิดท่อน้ำยางด้วยนะครับ ถ้าเราถูมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ลองทำดูครับ